สวัสดีครับ เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2569 ที่ผ่านมาเนี่ย มีเรื่องร้อนๆเกิดขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ ก็คือมีเสียงปืนคอหรือปืนโคลกดังขึ้น แล้วกระสุนก็ลอยมาตกในฝั่งไทยเรา
ใช่ครับทำให้ทหารไทยบาดเจ็บไปหนึ่งนาย ทางฝั่งกัมพูชาเขาก็บอกมาว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่คำว่าอุบัติเหตุในพื้นที่เปราะบางแบบนี้ มันก็น่าคิดนะคะ
นั่นสิครับ พอเราได้ข้อมูลมาดูทั้งบทวิเคราะห์ความมั่นคง รายงานข่าวแล้วก็เอกสารข้อตกลงเก่าๆ ดูเหมือนว่าคำคำนี้คำเดียวอาจจะอธิบายทั้งหมดไม่ได้
ใช่เลยค่ะ เพราะมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุจริง ๆ ก็ได้ หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ตั้งใจให้เกิดก็ได้เหมือนกัน
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันนี่แหละครับ ว่าเบื้องหลังคำอธิบายง่าย ๆ นี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง จากข้อมูลที่เรามีเราจะมาลองประติดประต่อเรื่องราวกันดูว่า มันเป็นแค่ความผิดพลาดจริง ๆ หรืออาจจะเป็นสัญญาณเตือนของความขัดแย้งรอบใหม่ โอเคครับ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เหตุการณ์นี้มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วคำอธิบายจากสองฝั่งมันต่างกันขนาดไหนครับ
เหตุเกิดช่วงเช้าวันที่ 6 มกราคมค่ะ แต่จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ในมุมของฝ่ายไทยทันทีเลยก็คือ timing ของมันค่ะ
Timing อะครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเพิ่งจะลงนามในข้อตกลงหยุดยิงในพื้นที่ไปได้แค่
เดี๋ยวนะครับ แค่ 10 วันเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แค่ 10 วันเท่านั้นเอง เหมือนหมึกบนข้อตกลงที่ลงนามกันไปเมื่อ 27 ธันวาคม 2568 ยังไม่ทันจะแห้งดีเลยด้วยซ้ำ
โห สถานการณ์เลยตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากฝั่งกัมพูชา เขาส่งหนังสือถึงกองทัพภาคที่ 2 ของเรา อธิบายว่าทหารของเขาที่ประจำการอยู่เนี่ยกำลังเผาขยะค่ะ
เผาขยะเหรอครับ แล้วมันไปเกี่ยวกับปืนโขกที่ยิงออกมาได้ยังไงครับ ฟังดูไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่ทุกคนตั้งคำถาม เขาอธิบายต่อว่าในกองขยะนั้นมีกระสุนปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง หรือที่ทหารเรียกกันว่า DKZ ตกค้างอยู่
อ๋อครับ
และพอโดนความร้อนจากการเผาขยะมันเลยระเบิดขึ้นมาทำให้ทหารของเขาเองก็บาดเจ็บไปสองนาย และเสียงระเบิดก็ดังไปถึงฝั่งไทย จนเกิดความตื่นตระหนกกันขึ้นมา
ฟังดูเป็นเหตุสุดวิสัยมาก ๆ เลยนะครับ แต่ในทางเทคนิคแล้วมันเป็นไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะสำหรับอาวุธสงคราม
ถ้าถามในมุมของหลักการทหารแล้ว การจัดการอาวุธยุทโธปกรณ์ มันมีขั้นตอนที่รัดกุมมากค่ะ การจะปล่อยให้กระสุนที่ยังมีดินขับอยู่ ไปปะปนกับขยะจนระเบิดขึ้นมาเองแบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่กำลังจับตาดูกันอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นคำอธิบายที่ฟังแล้วชวนให้สงสัยมากกว่าจะคลายความกังวล
แล้วผมสังเกตเห็นอีกอย่างในข้อมูลคือ การเลือกใช้คำในหนังสือชี้แจงของเขา เหมือนจะมีความจงใจบางอย่างซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากในทางการทูต ในหนังสือฉบับนั้นกัมพูชาใช้คำว่า แสดงความเสียใจหรือ regret ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
แต่ไม่ได้ใช้คำว่าขอโทษหรือ apologize อย่างเป็นทางการ ซึ่งในภาษาการทูตสองคำนี้มีน้ำหนักต่างกันมากนะคะ
ต่างกันยังไงครับ
เสียใจคือการแสดงความรู้สึกต่อผลลัพธ์ แต่ขอโทษคือการยอมรับผิดต่อการกระทำนั้นๆ ค่ะ
โอ้โห ละเอียดอ่อนจริง ๆ นะครับ เหมือนยอมรับว่ามีเหตุการณ์เกิด แต่ไม่ยอมรับว่าเป็นคนผิด แบบนี้แล้วฝ่ายไทยเราเชื่อคำอธิบายนี้ไหมครับ หรือว่ามีปฏิกิริยาตอบกลับไปว่ายังไงบ้าง
แน่นอนว่าฝ่ายไทยไม่เชื่อคำอธิบายนั้นง่าย ๆ ค่ะ และท่าทีในครั้งนี้ถือว่าแข็งกร้าวและชัดเจนกว่าที่เคยเป็นมามากเลยค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ในระดับรัฐบาล ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล เรียกประชุมหน่วยงานความมั่นคงทั้งหมดทันทีเลยค่ะ มีการยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ แล้วก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่า ลูกกระสุนมาตกในเขตแดนของเรา ถ้าถึงจุดที่จำเป็นต้องตอบโต้ ไทยก็พร้อมที่จะตอบโต้
เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดมากเลยนะครับว่าเราไม่ได้มองว่านี่เป็นอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา แล้วในระดับของกองทัพเองล่ะครับ
ทางกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่โดยตรง ก็ออกแถลงการทันทีค่ะ เรียกร้องให้กัมพูชาสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างจริงจัง และที่สำคัญคือต้องกำหนดมาตรการที่เป็นรูปธรรม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
นี่คือการยกระดับการตอบโต้เลย คือไม่ได้จบแค่คำพูด แต่ต้องการการกระทำที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ ต้องการการรับประกันความปลอดภัย
ดูเหมือนทั้งรัฐบาลและกองทัพจะเอาจริงเอาจังมาก ผมเห็นมีรายงานข่าวเรื่องการลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ท่านเสนาธิการทหารบกเดินทางไปเยี่ยมนายทหารท่านนั้นด้วยตัวเองเลย แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ชื่นชมหัวใจนักรบของกำลังพล
ครับ
ที่แม้จะบาดเจ็บแต่ก็ยังยืนยันว่าพร้อมจะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อทันที การเคลื่อนไหวแบบนี้มีความหมายมากนะคะ
มันเป็นการส่งเมสเสจสองทางเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คือ 1. บอกทหารของเราว่าผู้ใหญ่หนุนหลังเต็มที่นะ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจภายใน และ 2 ก็คือการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปถึงฝั่งโน้นเลยว่า เราเอาจริงนะ กองทัพเราพร้อมเต็มที่
การที่ไทยเราตอบโต้แข็งกร้าวขนาดนี้ แสดงว่าเรามองว่ามันมีอะไรมากกว่าอุบัติเหตุจริง ๆ เอาล่ะครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจจริง ๆ อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังเรื่องนี้ทำไมกัมพูชาถึงอาจจะทำแบบนี้ มีบทวิเคราะห์ที่มองลึกลงไปกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ และน่าสนใจมากด้วย รองศาสตราจารย์ ดรปณิธานวัฒนายากร ได้วิเคราะห์ปัจจัยเบื้องหลังไว้อย่างน้อย 3 ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ประเด็นแรกคือตัวข้อตกลงหยุดยิงที่เพิ่งทำกันไป มันยังค่อนข้างเปราะบางและขาดประสิทธิภาพค่ะ
ขาดประสิทธิภาพนี่ยังไงครับ ทั้งที่เพิ่งจะตกลงกันเอง
คือมันเป็นข้อตกลงในหลักการค่ะ แต่ยังขาดกลไกควบคุมที่เป็นรูปธรรม อย่างเช่น ไม่มีการกำหนดเขตปลอดทหารที่ชัดเจน หรือไม่มีคณะผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางจากภายนอกเข้ามาช่วยตรวจสอบ
อ๋อ เหมือนมีกฎแต่ไม่มีกรรมการคอยเป่านกหวีดนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอไม่มีกลไกพวกนี้ ข้อตกลงมันก็เหมือนมีแค่กระดาษแผ่นเดียว ที่ใครจะละเมิดเมื่อไหร่ก็ได้
เข้าใจแล้วครับ แล้วประเด็นที่2ล่ะครับ
ประเด็นที่2นี่สำคัญมากค่ะ คือเกมการเมืองภายในของกัมพูชาเอง ตอนนี้รัฐบาลของตระกูลฮุนกำลังถูกกดดันอย่างหนักจากฝ่ายค้านนำโดยสมรังสีที่ออกมากล่าวหาอยู่ตลอดว่า รัฐบาลยอมอ่อนข้อให้ไทยทำให้กัมพูชาเสียดินแดน
อ๋อ เข้าใจแล้วเหมือนเป็นการส่งออกปัญหาหรือเปล่าครับ คือข้างในบ้านตัวเองกำลังวุ่นวาย ก็เลยต้องไปสร้างเรื่องที่ชายแดน แสดงท่าทีแข็งกร้าวกับเพื่อนบ้าน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่เลยค่ะ เป็นกลยุทธ์คลาสสิกเลย แล้วมันก็มาถึงประเด็นที่ 3 ค่ะ คือการเลือกใช้จังหวะการเมืองของไทย
จังหวะการเมืองไทย
ค่ะ ฝ่ายกัมพูชาอาจจะมองว่าช่วงที่ประเทศไทยกำลังจะมีการเลือกตั้ง เป็นช่วงที่รัฐบาลไทยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเปราะบาง
เปราะบางในแง่ไหนครับ
ในแง่ที่ว่ารัฐบาลคงไม่อยากให้เกิดการสู้รบใหญ่โต จนกระทบกับบรรยากาศการเลือกตั้ง เขาก็อาจจะคิดว่าช่วงนี้แหละคือโอกาสดีที่จะสร้างแรงกดดัน หรือยั่วยุเล็กๆ น้อยๆ เพื่อหยั่งเชิงท่าทีของไทย
เหมือนเขาเห็นว่าเรากำลังยุ่งยุ่งเรื่องในบ้าน เลยถือโอกาสนี้ลองมาเขย่าดูว่างั้นเถอะ แล้วเรื่องความขัดแย้งภายในของกัมพูชา มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ เห็นในแหล่งข่าวชิ้นหนึ่งพูดถึงเรื่องนี้ลึกเป็นพิเศษ
มีข้อมูลที่น่าสนใจและน่ากังวลในเวลาเดียวกันค่ะ แหล่งข่าววงในระบุว่า การที่ฝ่ายไทยขอเลื่อนการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ออกไปอย่างไม่มีกำหนด ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับการเมืองภายในของกัมพูชาอย่างมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ถึงขนาดมีข่าวลือหนาหูเรื่องการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากฮุนมาเน็ตเป็นเตียเซฮา
อะไรนะครับ เปลี่ยนตัวนายกเลยเหรอครับ นี่มันเรื่องใหญ่ระดับโครงสร้างอำนาจเลยนะ เตียเซฮานี่คือลูกชายของพลอเตียบันใช่ไหมครับ
คนเดียวกันเลยค่ะ และสิ่งที่ทำให้ข่าวลือนี้ดูมีน้ำหนักขึ้นมา ก็คือการเคลื่อนไหวที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คือการที่พลอเตียบันและลูกชายพากันเดินทางไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเอง
ซึ่งปกติแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเขาโดยตรง
ใช่ค่ะ การออกมาปรากฏตัวพร้อม ๆ กันแบบนี้ถูกตีความไปต่างๆ นานา บางก็ว่าอาจเป็นสัญญาณของรอยร้าวในกลุ่มอำนาจเดิมของกัมพูชา ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริง สถานการณ์ชายแดนก็จะยิ่งซับซ้อนและคาดเดายากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหตุการณ์ปะทะกันที่ชายแดนมันไม่ใช่แค่เรื่องของทหารสองฝ่ายแล้วล่ะครับ แต่เหมือนเป็นตัวละครหนึ่งในเกมชิงอำนาจที่ใหญ่กว่านั้นมาก และผมได้ยินมาว่าเดิมพันในเกมเนี้ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเขตแดนบนบก แต่มีเรื่องผลประโยชน์มหาศาลในทะเลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะให้เราเห็นภาพใหญ่ทั้งหมดของความขัดแย้งนี้ การจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ เราต้องย้อนกลับไปดูบันทึกความเข้าใจหรือ MOU 2 ฉบับที่สำคัญมากระหว่างไทยกับกัมพูชา
MOU 2 ฉบับนั้นคืออะไรบ้างครับ
ฉบับแรกคือ MOU ปี 2543 ค่ะ ฉบับนี้ว่าด้วยเรื่องการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก เป็นกรอบการทำงานหลักของ JBC ที่เราเพิ่งพูดถึงกันไป
โอเคครับ อันนี้คือเรื่องบนบก
ส่วนอีกฉบับคือ MOU ปี 2544 ซึ่งสำคัญมาก และเป็นต้นตอของความซับซ้อนทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ฉบับนี้ว่าด้วยพื้นที่ไหล่ทวีปที่ทับซ้อนกันในอ่าวไทย ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับผลประโยชน์ด้านพลังงาน ทางก๊าซธรรมชาติและปิโตรเลียมที่ประเมินกันว่ามีมูลค่ามหาศาลระดับหลายล้านล้านบาท
หลายล้านล้านบาท แสดงว่าปัญหาบนบกกับปัญหาในทะเล มันเชื่อมโยงกันอย่างเลี่ยงไม่ได้
มันไม่ได้แค่เชื่อมโยงกันค่ะ แต่มันถูกผูกติดกันอย่างจงใจ ด้วยเงื่อนไขพิเศษใน MOU ปี 44 ที่เรียกว่า Indivisible Package
โห เดี๋ยวนะครับ แค่ชื่อก็ฟังดูไม่ธรรมดาแล้ว องค์รวมที่แบ่งแยกไม่ได้นี่ มันหมายความว่ายังไงครับ
มันหมายความว่าการเจรจาเพื่อแบ่งเขตแดนทางทะเลในพื้นที่ส่วนบน กับการเจรจาเพื่อจัดตั้งพื้นที่พัฒนาร่วม หรือ JDA เพื่อขุดเจาะพลังงานในพื้นที่ส่วนล่าง จะต้องทำไปพร้อมๆกัน
อ๋อ
และต้องได้ข้อยุติไปพร้อมกัน จะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนไม่ได้ แยกออกจากกันได้โดยเด็ดขาดค่ะ
โอ้โห นี่มันเหมือนกับการเอาปัญหาบนบกและปัญหาในทะเลมาเป็นตัวประกันเพื่อต่อรองผลประโยชน์มหาศาลเรื่องพลังงานเลยนะครับ คือถ้าคุณไม่ยอมฉันเรื่องเขตแดน คุณก็จะไม่ได้ขุดเจาะพลังงาน
ใช่ค่ะ หรือถ้าคุณไม่แบ่งผลประโยชน์พลังงานให้ฉันลงตัว เรื่องเขตแดนก็จะไม่จบ กลายเป็นว่าทุกอย่างมันถูกมัดรวมกันเป็นปมใหญ่ปมเดียวไปหมดเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือหัวใจของปัญหาทั้งหมด มันทำให้ทุกการกระทบกระทั่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ตามแนวชายแดน ไม่ว่าจะเป็นที่ช่องบก ปราสาทตาควาย หรือปราสาทตาเมือนธม สามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างแรงกดดันทางการเมืองได้
เพื่อหวังผลต่อรองในเกมที่ใหญ่กว่า ซึ่งก็คือผลประโยชน์มหาศาลที่รออยู่ในอ่าวไทยนั่นเองค่ะ
ฟังดูซับซ้อนมากเลยนะครับ ผมกำลังคิดว่าเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปนั่งโต๊ะเจรจากันในเรื่องพวกนี้คงจะปวดหัวน่าดูเลย เพราะทุกคำพูดทุกการตัดสินใจในเรื่องหนึ่ง มันส่งแรงกระเพื่อมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งได้หมด
เป็นงานที่ท้าทายอย่างยิ่งค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายหรือแผนที่ แต่เป็นเรื่องของผลประโยชน์แห่งชาติ การเมืองภายใน และประวัติศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนทุกอย่างพันกันไปหมด
สรุปแล้วเหตุการณ์ปืนคอที่ช่องบกที่เราคุยกันตอนแรก ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ แค่จุดเดียว จริง ๆ แล้วมันเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง
อืม ใช่ค่ะ
มันเชื่อมโยงกับความเปราะบางของข้อตกลงหยุดยิง เกมการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ไปจนถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจระดับล้านล้านบาทที่อยู่ในอ่าวไทย
ใช่ค่ะ และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะตามแนวชายแดน ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่ซับซ้อนนี้ทั้งสิ้น ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นได้ทั้งอุบัติเหตุจริง ๆ การยั่วยุเพื่อหยั่งเชิง หรือการส่งสัญญาณเพื่อเป้าหมายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึก
ซึ่งเราในฐานะคนนอกอาจจะไม่มีทางรู้ความจริงทั้งหมดได้เลย
ๆ ถูกต้องค่ะ
สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าขบคิดต่อนะครับ แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาวันนี้ เราคุยกันในมุมของรัฐบาล กองทัพ การทูต ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่พอเราคุยกันเรื่องเกมการเมืองใหญ่โต ผลประโยชน์มหาศาล ผมกลับอดคิดไม่ได้ว่า ในพื้นที่ปะทะเหล่านั้น มันคือบ้านคือพื้นที่ทำกินของประชาชนคนธรรมดา
ค่ะ
ในขณะที่เกมการเมืองระดับสูงกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น อะไรคือต้นทุนที่มองไม่เห็นที่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต้องแบกรับ จากความไม่แน่นอนและความตึงเครียดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่พวกเขาได้ไม่เป็นคนก่อ นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังข่าวการปะทะที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆ ก็เป็นได้ครับ